ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับ วันนี้ผมพามาชมปลาหมอสีสวยงาม ทวีปแอฟริกานะครับ แล้วก็ทวีปอเมริกาใต้นะครับ แล้วก็มีอเมริกากลางด้วยอ่ะร้าน Swiss Crazy นะครับ ของเฮียโบ๊ทนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ส่วนมากหลักๆของเฮียโบ๊ทจะมีของแอฟริกานะ เท่าที่ผมดูนะ พวก frontosa พวกมาวีอย่างเงี้ยฮะ อ่ามาดูเช่นมุมเนี้ย มุมนี้ก็จะเป็นอเมริกาใต้นะ ปอมปาดัวนะครับ discus นะฮะเนี่ยครับส่วนด้านเนี้ยครับ อ่า ด้านนี้ก็จะเป็นพวกทาปาโจนะสวยๆนะ เป็นทรงสั้นนะฮะนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็น frontosa นะสวยๆนะ อ่า frontosa อ่าเดี๋ยวไปด้านในไปพบกับเฮียโบ๊ทด้วยกันนะฮะอ่าสวัสดีครับเฮียโบ๊ทสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
อ่าครับผมอ่ะเดี๋ยวไปมุมไหนมุมแรกดีครับเฮีย
มุมแรกเหรอ
อ่าใช่ครับตู้ที่ชอบเลยฮะ
จริงๆก็ชอบหลายตัวนะ
อ่าครับผมชอบทุก
อันนี้ก่อนก็ได้อ่ะมาลาวี
ชอบทุกตู้อ่าอ่ามาด้านนี้เลยฮะ อันนี้คล้ายๆ Electric Blue เลยนะ
อ่าไม่ใช่ ตัวนี้ชื่อไต้หวันลีฟ
ไต้หวัน Reef นะครับ
อ่า
โอเค
ตัวนี้อย่างนี้ ดูสังเกตตัวนี้นะครับ ตัวแท้จะต้องมีตัว
อ่าครับ
H กลางตัวแบบนี้
อ่าครับ
อ่า เวลาตกใจต้องมีตัว H กลางตัว
อ่ามีตัว H กลางตัวนะเนี่ยอย่างด้านนี้นะ
อ่าใช่อ่าตัวนี้เป็น H
อ๋อ คือไต้หวัน Reef ที่แท้จริงนะ
อ่า
อ่าครับผม
ตัว H นะประมาณนี้
อ่าฮะอ่า
พวกนี้เป็นมาลาวีที่เป็นตัวผู้ล้วนๆทั้งหมด
อ่าตัวผู้สีจะดี
สีสวยใช่ถ้าตัวเมียก็จะไม่มีสีเลย
ตัวตัวเมียจะไม่มีสี อ่า ตัวเมียไม่มีสีเลยนะฮะ
อ่าไม่มีสีเลย
ที่มีสีนี่คือเร่งสีกับฮอร์โมนใช่ไหมตัวเมีย
ถ้าตัวเมียที่มีสีนะ
อ่าครับ
อ่า ก็แปลว่าเขาให้กินอาหารที่เร่งสี สีก็จะสวยตั้งแต่เด็กๆเลย
อ่าครับผม
ตั้งแต่สองนิ้วอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มให้แล้ว
ครับ
ทีนี้เราก็จะเห็นว่าสีก็จะดีตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นไป
ครับ อ่าครับผม
อ่า
อ่าต่อมาครับตู้ไหนที่เอ่ย
เอ่อ อันนี้ก็ได้ครับ
อ่าได้ครับมาดูตรงนี้ฮะเฮียบอกตู้นี้นะอ่ะ
อ่า ตัวนี้เป็นตระกูลโทเฟียส
โทเฟียสนะครับ
เป็นเขาเรียกโทเฟียส red rainbow ครับตัวนี้
red rainbow นะครับ
อ่า ก็เป็น
จะสีแดงๆตัดครึ่งหนึ่งไหม
เป็นเป็น มัน อ่า มันจะ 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 rainbow rainbow หน่อย คือสีจะลุ้งลุ้งมีหลายๆสีในตัวเวลาตอนใหญ่
อ่า ลุงๆนะฮะโอเคครับ
ตัวนี้จะสวย
แล้วก็จะมีแดงๆแซมด้วย
อ่า มีด้วยครับมีด้วยที่กระโดงจะแดงๆ
อ่าโอเคครับ ที่กระโดงแดงๆนะ
อะไรเงี้ย
โอเค เป็นโทเฟียส red rainbow นะ
ครับ
อ่าต่อมาครับ
ตัวนี้เลยก็ได้ครับ
อ่าตัวนี้นะฮะ
อันนี้เป็น frontosa
frontosa นะครับ
อ่าแต่ว่าเป็นตัว top สุดของ frontosa ละ
อ่าเป็นเป็น
เป็นบูแซ
บูแซคิทุมบ้าใช่ไหมอ่าครับผมนี่ตามชื่อนะ
คิทุมบ้า ใช่ อ่า เขาจะเข้มที่สุดในตระกูลบูแซละ
เข้มที่สุดเลยนะครับอ่าครับ อ่า
ตัวนี้นานๆก็จะมีเข้ามาสักทีอะครับ
ครับ อ่าครับผมนานๆทีนะอ่าอย่างไซส์จิ๋วนี่เท่าไหร่ครับเฮีย
ก็พันกว่าบาท
พันบาทนะอ่าโอเคครับอ่าต่อครับเฮีย
อ่าตัวนี้
อ่านี่ฮะ
ตัวนี้ก็เป็นซีเขาเรียกซีโนทิลาเปียครับ เป็นกลุ่มปลาทราย
อ่าครับผม
อ่า จริงๆแล้วเนี่ยผมไว้อย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะ แต่พอดีผมไม่มีตู้ ก็เลยต้องไว้แบบนี้
จริงๆ จริงๆอยู่ทรายดีกว่า
คือจริงๆแล้วอยู่ทรายดีกว่า
อ่าทรายจะดีกว่านะ soft soft บ้วนทรายบ้วนอะไรเข้าไปคุก
อ่าอยู่ทรายดีกว่าอยู่ทรายคือ อ่าบ้วนทรายอมทรายเขาเป็นปลาปลาทรายอะครับ
อ่าครับผม อ่าครับผม
คืออยู่อยู่สภาพแวดล้อมแบบนี้อยู่ได้สักพักหนึ่ง
อ่าครับ
ก็จะแต่ก็ไม่ดี คือเขาก็จะเครียด
อ่าครับ
เขาก็จะไม่มีสี
อันนี้เหมือนเราอยู่ชั่วคราวว่าเรา
อ่า อยู่ชั่วคราวใช่
turn ปลาอ่าเราขาย turn ปลาไปเรื่อย
จริงๆแล้วถ้าเลี้ยงเลี้ยงกับทรายเนี่ย สีจะสวยมาก
จะแนะนำทรายนะให้เป็นเหมือน
อ่า ใช่
habitat ของเขา
ใช่
อ่าต่อมาครับเฮีย
ครับ เอ่
อ่านะฮะ
อ
มีปลาเยอะมากเลยนะฮะเนี่ย
อันนี้แล้วกัน อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
อ่าครับผม
Tropheus เหมือนกันครับ
อ่าครับผม
ก็จะมีหลายตัวอย่างอ่า มีตัวเผือก
อ่าดูตัวเผือก
อ่าอย่างตัวนี้ก็จะเป็น
อ่าครับ สวยมาก
ตัวเผือกอาจจะไม่ค่อยมีครับจริงตัวเผือกจะมีไม่กี่ชนิด
อ่าครับผม
มีอ่า Brichardi tiger เผือก
อ่าครับผม
มีชิพิมบิเผือกอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้ก็สวย
อืมสวยนะ
พวกนี้ตู้นี้ส่วนใหญ่จะเป็น mutant คือส่วนใหญ่คือเป็นที่อ่าเป็นผ่าเหลา
พาเรา อ่าครับผมสวยๆนะ
สีก็จะแปลกๆอ่า golden Kirisa
อ่าครับผม
อ่าซึ่งถ้า Kirisa จริงๆแล้ว Kirisa ตัวที่มีในธรรมชาติเป็นแบบนี้
อ่าครับจะเป็นอย่างนั้นนะ
อ่าเป็นแบบนี้
อ่าครับผมครับ
ดำเหลือง แต่ว่าตัวนี้ทำออกมาให้มันเป็น golden Kirisa คือเป็นเหลืองทั้งตัว
อ่าครับผม
อ่า
อ๋อประมาณนี้ฮะก็แปลกดีนะเป็น คนทำนะ
ใช่ทำขึ้นมา
อ่าต่อนะครับผม
แล้วก็จะมี มีไหม
อ่านี่ฮะอันนี้ฟอนโดซ่าใช่ไหมนี่
นี่เลย อ่านี่ก็เป็น frontosa อีกชนิดหนึ่งครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็ไม่มีในธรรมชาติเหมือนกัน
อ่าเป็นคน
อ่า ทำขึ้นมาไม่ man-made
man-made เหมือนกัน อ่าครับผม
ลายก็แตกต่างกันไปตามตามแต่ละคนแต่ละตัว
แต่ละตัวอ่าแต่ละตัวนะฮะ
ก็แล้วแต่คนชอบ
เนี่ยเป็นเกรด A ป่ะเนี่ย
ไม่ครับ อันนี้ marking ของลูกค้าลูกค้า
marking อ๋อ marking marking ก็สวยนะครับลายเขาแปลกๆนะฮะ
อ่าใช่
อ่ะเริ่มต้นต้นนี้เท่าไหร่ครับเฮีย
ก็พันกว่าบาท
พันกว่าบาทอ่ะโอเคครับ ก็ซื้อหลายตัวเฮียอาจจะใจดีลดก็ได้นะ
ครับ
อ่ะต่อครับเฮีย อ่านี่ฮะ นี่อ่ะอันนี้ครับอ่ะอันนี้คือฟอนโตซ่า
นี่ frontosa blue M
บูเอ็มจิ๋วจิ๋ว
อ่าก็จะเป็นจะเป็นตัวตัวกลางๆราคาไม่ได้แรงมาก
อ่าครับผม อ่าครับ
อ่า ก็สำหรับมือใหม่ที่อยากได้อะไรที่มัน advance มากกว่า Burundi อะครับ
อ่าครับผม
อ่าบางคนเลี้ยง Burundi มาสักพักแล้วก็อยากจะเปลี่ยนให้มันมีสีบ้าง
ก็เบื่อให้มันให้มันเลเวลสูงขึ้น
อ่าให้มีสีบ้างก็จะเป็นตัวนี้
อ่าครับผมให้มีสีบ้างนะฮะ
ใช่ พวกนี้ก็จะเป็นหมอหอย
หมอหอยอ่าอยู่ตรงเปลือกหอยจริงๆเลยนะ
อ่าบ้านหอยคือบ้าน
อ่ะ หอยคือบ้านเลย
อ่า ก็คือใส่เปลือกหอยลงไปเพื่อให้เขาเข้าไปวางไข่เข้าไปอาศัยอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืมครับผม รู้สึกปลอดภัยด้วย
ปลอดภัยใช่
บางทีเขาก็ไข่ในนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ จริงๆแล้วหมอหอยมีหลายชนิดนะแต่ว่าตัวที่นิยมคือตัวนี้แหละ
ครับผม อ่าครับ ผม
Ocellatus Gold
อ๋อครับผม
อืมผมก็จะรู้จักกัน
บอหอยนะฮะ
เยอะที่สุด
อ่าครับผมน่ารักดีนะจิ๋วจิ๋ว อ่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยสตาร์ทเท่าไหร่อะตัวนี้
ประมาณห้าหกร้อย
ห้าหกร้อยนะประมาณนี้อ่าโอเคครับ
ตัวนี้
อ่าครับผม อ่าต่อมาฮะ
เนี่ยครับปลาอันนี้อันนี้คือปลาทรายจริงๆแล้วอย่างตัวที่เราแนะนำไปเมื่อกี้
อ่าครับผม ครับ
เขาควรจะอยู่พื้นทรายแบบนี้
อ่าใส่อย่างนี้
อ่าเพื่อให้เขาอยู่ได้แบบแบบโดยโดยโดยตามธรรมชาติเขาอะครับมันจะเป็นแบบนี้
อ่าแบบสบายๆนะ
ได้
อ่าครับผมต่อครับ
Black Ram นี่เคยเอาไปยังเคยแล้วปะ
เคยครับ
เคยแล้ว
อ่า black ram อีกรอบหนึ่งอ่านี่นะฮะหลายท่านอาจจะชอบ
อันนี้ Black Ram
แรมที่ดำจริงๆนะฮะ
ชุดนี้ดำชุดนี้เพิ่งจะเข้ามาใหม่
ดำจริงๆ ครับผม
อ่าชุดนี้ดำดำจริงดำมาก
ครับ สวยนะครับเฮียนี่
เพิ่งจะเข้ามา
เพิ่งจะเข้ามาเฮียขายเป็นคู่ใช่ไหมนี้หรือ
ขายเป็นคู่ครับขายเป็นคู่
คู่เท่าไหร่ฮะ
เอ่อ
พันกว่าบาทไหมประมาณพันพันหนึ่งป่ะ
ตัวละ ตัวละพันกว่าบาท
ตัวพันบาทตัว
อ่าคู่ก็ประมาณสามพันกว่าบาท
อ๋อโอเคคู่หนึ่งสามพันกว่านะอ่าโอเคครับ
ประมาณนั้น
อ่าต่อครับผม
ครับ
เนี่ยสวยๆเยอะ
เอ่ออันนี้
อ่ะนี่ฮะเฮียชี้ตรงบนอันนี้อูอูวาลูแพนด้า
โอลูแพนด้าใช่
นะฮะสวยมาก
จริงๆเราเห็นสภาพแบบ จะเห็นสภาพแบบนี้จริงๆอ่ะเออน้อยครับ
perfect อ่า perfect condition จะน้อยหน่อย
ใช่ตัวนี้ถือว่าสภาพดีแล้วก็
ตัวนี้ดีนะหัวไม่เป็นรูครีบไม่แหว่ง
อ่าใช่ใช่ตัวนี้ถือว่าสภาพดีแล้วก็พักถูกพักมาอย่างดี
อ่ะ ตัวนี้ประมาณกี่พันนะเนี่ย
ก็หกพันครับ
หกพันนะตัวนี้ฟอร์มดีอ่ะเกรดดีเลยอ่ะต่อมาครับเฮีย อ่าโอเคนี่เฮียบอกแดงๆเลยนะนี่ อ่านี่ไงฮะ
อันนี้เป็นเซวาลุ่มแดงครับ
เซรุ่มแดงครับผม
ซึ่งเซลลุ่มแดงจริงก็มีหลายเกรดอีกนะ
อ่าฮะ
ก็จะมีเกรดที่เป็นเซลลุ่มแดงผสมกับเซลลุ่มทอง
อ่า
พวกนั้นก็จะออกมาก้ำกึ่งหน่อยใช่
สีก็จะ drop ลง อ่าก้ำกึ่ง
แล้วเซลลุ่มแดงที่เป็นเซลลุ่มแดงจริงๆก็จะแดงแบบนี้ครับแดงทั้งตัว
อ่าครับผมแดงทั้งตัวนี้นะ
ลายก็จะลายทั้งตัวแดงขึ้นหน้ามาแบบนี้เลยทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ่าครับผมอย่างนี้นะอ่าโอเคครับ
แล้วส่วนใหญ่
อ่าอย่างนี้เฮียเปิดเท่าไหร่ครับ
เอ่ออย่างนี้ก็ประมาณแปดร้อย
สวยนะ แปดร้อยนี่แดงจริงเห็นไหม เนี่ยนะโอ้โหดีของดีนะเนี่ย อ่าต่อไปครับผมอาจจะไปมุมต่อไปนะฮะ นี่อ่าโหนี่สวยเลยทรงสั้นเลยนะเฮีย
ใช่อันนี้เป็น Geophagus จะมีสองตัวในนี้
อ่าครับผม ครับ
ก็จะมี ตัวนี้
อ่า
ตัวนี้เป็น altifrons
อัลติฟอนสั้น
อ่าสั้น
นะฮะครับผม
แล้วก็มีตัวนี้
ทาบาโจส
อ่า ตัวนี้เป็น tapajos
อ่าครับผม
มีสองอย่าง
ยังเอาอัลติฟอนสั้นนี่เฮียเปิดได้อ่ะ
สามพันกว่าบาท
โอ้สวยมากเลยนะ
ราคาเท่ากันทั้งสองชนิด
อ่าสวยมาก
ก็ จริงๆแล้ว altifrons มันมีมาสักพักละ
อืมอ่าฮะ
อ่ามีมาสักพักละ ส่วน tapajos นี่เพิ่งจะเพิ่งจะมี
อ่าครับผม
ก็ยังใหม่
มันสวยคนละแบบนะแต่ส่วนตัวแอดจะชอบอัลติฟอนเพราะว่าโตมันสวยมุกมันเยอะ
altifrons ใช่ไหม อ่าเยอะกว่าใช่ tapajos ก็หัวจะสีแดงๆ
แดงๆใช่คนละแบบแต่ทรงดีนะสั้นคือสั้นจริงเลยฮะ
ใช่ ครับครับ จริงๆก็งงเหมือนกันว่าเอ้ยเขาเขาทำยังไงมาแต่ว่าก็
ก็เก่งนะฮะ
ก็เก่งใช่คนเขาเก่ง
ก็เก่งนะ ก็เก่งนะจากตัวธรรมดาให้เขาเสถียรอย่างเงี้ย
ใช่สั้นสั้นแทบทุกตัวสั้นทุกตัวไม่ใช่ทุกตัวสั้นทั้งชุดเลย
สวยด้วยนะสวยมาก
สั้นแบบค่อนข้าง perfect ด้วย
เอ้ยโอเคเลย เพราะว่าไม่มีบุบไม่มีคดนะ
ใช่
สั้นแบบสมส่วนนะครับ ไม่ได้สั้นไป เบอร์สวยกำลังดีนะฮะ
ใช่
เนี่ยน่ารักเลย นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่านอาหารนะเนี่ย อ่าโอเคครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปครับเฮีย
โซซ่าบูบูรันดี้
อ่าเป็นบูรันดี้นะครับผม
มีไม่ค่อยมีตัวใหญ่เข้ามาให้เห็นเพราะว่า
สวยๆ อันนี้เป็นตัวใหญ่มีโหนกด้วยนะ หัวมีโหนกเลยนะ
อ่าใหญ่แล้วใหญ่แล้วหัวโหนกแล้วบูรันดี้เนี่ยข้อ
อ่าครับผม
ข้อดี
ครับ
ของเขาก็คือหัวโหนกทรงสวย
อ่าครับ
อ่า ยิ่งยิ่งโตกว่านี้หัวก็จะใหญ่กว่านี้ไปเรื่อยๆตัวผู้นะ
สวยนะ อืมครับผม ยิ่งโตยิ่งใหญ่ อันนี้เขายังใหญ่ไม่เต็มที่นะ
ยังยังยัง
อ่าครับผม
อันนี้ยังได้อีก น่าจะได้อีกเท่าหนึ่งครับ
อ่าเนี่ยเห็นเฮียมีเรียงตึมเลยนะ โอ้ เสื้อสวยๆนะ
ถ้าตัวสุดท้ายเป็นลูกแซแล้วครับ
อันนี้บูแซนะฮะ ตัวสุดท้าย อ่ะตัวนี้บูแซ
ก็จะเห็นเห็นความแตกต่างของสีเห็นไหมว่า
สีคนละแบบบูแซเข้มกว่า
อ่าจะคนละแบบใช่แซก็จะม่วงกว่า
อ่าครับผม
น้ำเงินกว่า ประมาณนั้น
แล้วเฮียจะมีหลายตัวนะครับ มาเลือกเลยฟอร์มเดี่ยวไว้ด้วยนะฮะ อ่ะตัวนี้อะไรครับเฮียตัวนี้
นี่อันดาป้าครับ
อ๋อโอเค
อ่าเป็นโอเลนี่จุกใหญ่
โพยนี่จุดใหญ่ อันดาป้านะฮะ โตขึ้นมาก็จะดำๆอ่าโอเคครับดำๆจุดใหญ่นะ
สีดำสีดำจุกใหญ่
อ่าโอเคเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็เฮียสวยมาก
ครับ เป็นมาลาวีแดงครับ
มาวีแดงนะอ่ะดูตัวแดงก่อนนี่ โอ้สวยนะตัวนี้ ต้นโอ้ตัวนี้ ตัวนี้คือเขาแบบสีธรรมชาติเป็นเกรดเกรด เอ ใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นเกรดเอครับคือ
ครับผม
คือสีมาลาวีแดงเนี่ยมันก็จะมีหลายหลายหลายเฉดหลายแบบ
อ่าครับผม
บางคนเขาก็จะแบบมีว่าเป็น red ruby
ครับ
กับ red peacock อย่างเงี้ยครับเออ
ครับ อย่างนี้เรียกเป็น peacock ไหมฮะ
คือ คือจริงๆแล้วพวกชื่อพวกนี้มันก็มันก็เป็นชื่อของ
ของเขาโดยตรง
ไม่ไม่มันเป็นชื่อมันเป็นชื่อที่ต่างมันเป็นชื่อทางการค้าครับ
เป็นสกุล อ๋อทางการค้านะ
ก็เรียกกันนะก็เรียกกันไป
ที่มีพวกเอมบูน่าก็อีกแบบหนึ่ง
เอ่อบางประเทศเขาก็จะเรียกอย่างหนึ่งบางประเทศก็เรียกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับผม อ๋อเข้าใจฮะเฮ้ยแล้วอย่างชื่อตัวนี้ถ้าเรียกตัวนี้เรียกว่าอะไรดีครับเฮีย
จริงๆเราเรียก red ruby หรือเรียก red peacock ก็ได้ครับ
อ๋อ Red Ruby ดีกว่านะ แดงแดงจริงนะเนี่ยโอ้โห
red ruby ก็ได้
สวยนะ อ่าต่อมาตัวไซส์นี่นะครับเฮีย
ตัวนี้ชื่อ Big Spot Tanzania ครับ
Big Spot ทันซาเนียนะฮะ โอ้โห
ตัวนี้ปลาป่า
ปลาป่าเลยนะ ก็สวยดีนะเฮีย นี่ อย่างตัวแดงนี่พอจะบอกราคาได้ไหมฮะ
ก็ประมาณพันหนึ่ง
ประมาณพันหนึ่งอ่ะสนใจมาติดต่อเฮียได้เลยนะ เฮียบอกสีธรรมชาติด้วยนะครับ อ่ะตัวนี้ก็เฮีย
ตัวนี้เป็นไฮบริดครับ
ไฮบริดนะฮะลูกผสม ลูกผสมพวกประมาณ ใบใบฟ้าอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
เพราะผมผมไม่มั่นใจว่ามีอะไรบ้างแต่คิดว่ามี guttulatum หรือไม่ก็ hartwegi นี่แหละแน่นอน
อ๋อ โอเคครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นพวก synspilum
โอเคนะประมาณนี้นะไม่พ้นพวกนี้กันเป็นหมออเมริกาใต้เอ้ยอเมริกากลางอเมริกากลาง
ครับ ประมาณนี้ประมาณ อเมริกากลางใช่ใช่
หมออเมริกากลางนะฮะอ่ะต่อนะฮะอันนี้
ใช่
อ่ะอันนี้อะไรมาเฮีย
ตัวนี้เขาเรียก pink peacock ครับ
pink peacock นะฮะสวยมาก
pink peacock ก็มีหลายวาไรตี้เหมือนกัน
อ่ะครับ
อ่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในวาไรตี้ของเขาอะครับแต่สีมันจะออกมาค่อนข้างหลายเฉด
อ่าครับ
หลายแบบอืม
อันนี้แบบชมพูเลยนะฮะ pink peacock
เยอะมาก
อ่ะอันนี้ก็วีแดงนะฮะสวยๆนะพันหนึ่ง
แดง ครับ
ฟอร์มดีมาก อ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะฮะ นี่ครับเฮีย ฟิโนใช่ไหมฮะ
อ่าฟิโนชิระ
ฟิโนชิรัสนะครับ นะสวยๆ ที่บอกอะโตมาเขาจะมีจุดขาวๆอ่ามีกากขาวๆนะสวยๆอ่ะฮะอ่าแล้วตัวนี้นกแก้วนกแก้ว
โตมาจะมีกระอ่ามีกระขาวขึ้นที่ตัวใช่ครับ
tiger ป่ะฮะ
แก้วไทเกอร์
อ้วนปักเลยนะตัวนี้ใหญ่มากโอ้ตัวนี้ใหญ่ อ่ะใหญ่ๆอย่างนี้บางคนต้องการเป็น mate มังกรเท่าไหร่ฮะ
ก็ตัวหนึ่งก็สามพันกว่าบาท
สามพันบาทอ่ะโอเคสามพันกว่านะประมาณนี้ มาคุยกับเฮียกันนะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งนะอ่ะโอเคมาดูอันนี้ อ่ะนี่ไงครับเฮีย
ตัวนี้ซูลู
ซูลู เนี่ยสวยนะ
ซูลูนี่ก็ตัวผู้เหมือนกัน
ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้เฮียปล่อยเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะซูลู อันนี้ครับอ่านี่โพยนี่ป่ะเฮีย
อันนี้โพนี่อันนี้จุดเล็ก
จุดเล็ก
อ่าก็จะเห็นว่าจุดเขาเป็นเม็ดละเอียดละเอียดเลยนะครับ
อ่าครับผม หน้าตาเขาตลกดีนะ
ตัวนี้ของมาดากัสการ์
ของมาดากัสการ์ ด้านนี้ก็วีแดงนะเฮียนี่
เป็นวีแดงครับอยู่ข้างหน้า
สวย อ่าโอเคน้องหลบแล้วอ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะฮะ ตู้นี้ครับเฮียโบ๊ท
อันนี้เป็นมาคูลาตัสครับ
มาคูอาตัสจะมีจุดตรง
ให้ดูตรงกลาง
กลมๆตรงกลางนะ
ใช่
ถ้ามีนา
มีน้ำไม่มีจุด
แลมโบจะไม่มีอ่าโอเคฮะ
อ่ามีน้ำจะสีเหลืองตัวนี้สีเขียว
อ่านะครับสวยนะ เป็นปลาน้ำจืดที่เหมือนปลาทะเลนะครับ
ใช่อันนี้ของมาดากัสการ์เหมือนกัน
ของมาดากัสการ์เหมือนกัน
มาจากที่เดียวกับอันดาป้าโพลินี่
อ่าที่เดียวอันดาป้าโบยนี่นะอันอันนี้เฮียเสนอตัวเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ก็ประมาณสองพัน
สองพันนะเฮียอ่าโอเคฮะสวยเลยนะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ว่ายกันเป็นฝูงเลยนะมาดากัสการ์เลย ตู้นี้ครับเฮีย
อันนี้เป็นทาปาโจสเผือกครับ
ทาโจสเผือกนะบางท่านชอบสะสมได้
อ่า
item ก็มาติดต่อเฮียได้เลย
ตัวนี้ก็แปลกๆหน่อย
แปลกๆยิ่งโตยิ่งสวยอ่ะ
ใช่ ใช่หัวก็จะแดงขึ้นไปเรื่อยๆตาแดงหัวแดงอะไรเงี้ย
หัวจะแดงขึ้นเรื่อยๆ สีแดงตัดกับสีเผือกที่ดูสวยขนาดไหน
ใช่ใช่ครับ
แล้วเฮียก็มีไอ้ตัวนี้อ่ะ
อ่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับเอาโตซีนุ
ตัวใหม่ อ่าไม่ไม่ใช่ฮอนเด้
ไม่ใช่ฮอนเด้จริงๆอมอยู่ด้วยนะ
อ่าครับผม
เพราะมันตัว
โอ้เหมือนจะออกลูกใช่ไหมเฮียอมไข่ใช่ไหม นี่นี่
ทำปากมุบมิบมุบมิบอยู่
แก้มแก้มอมไข่อยู่นะอ่าโอเคฮะ โหนี่เพาะได้นะเนี่ย
ทำปากมุบมิบมุบมิบอยู่
อ่าฮะใช่ครับเดี๋ยวข้างจะตุยตุย
ใช่ตุ๋ยขึ้นไปเรื่อยๆ
ตุยไปเรื่อยนะฮะ
ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าหลังจากลูกลูกเป็นตัวแล้วจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่าฮะแล้วก็มีทามาโจเผือกเนี่ยโหน่าเก็บมากตัวเนี้ย อันนี้ยิ่งจิ๋วนะยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ
ใช่
อ่า เขาชื่ออะไรซีนุนะฮะ
เอาโตซีนุ
เอาโตซีนุอ่าโอเคนะครับเฮียผมครับ นะสวย อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณเฮียโบ๊ทมากนะครับสวัสดีครับอ่าเจ้าของร้านชื่อเคสี่นะครับที่หนึ่งป้าหมอแล้วก็บ้าข้างใครป้าหมอมาร้านนี้เลยนะ
ครับสวัสดีครับ
ก็จะเน้นทวีปอเมริกากลางมีใต้นะมีแอฟริกา
แอฟริกา
มีหมดอ่ามีหมดทุกทวีป
มีหมดมีหมดใช่ครับ
อ่าโอเคยกเว้นหมอเอเชียไม่มี
ไม่มี
<laughs> หมอหมอบ้านเราไม่เอานะโอเคโอเค
ไม่มีไม่มี
ล้อเล่นนะเฮียอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นเพจของเฮียให้นะครับอ่าฝากติดตามร้านนี้ด้วยนะครับอ่าโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับลูกเล่นเยอะมากนะครับ อ่าโอเคครับบ๊ายบาย